ทีนี้ไปแล่เรื่องของการมอบโอกาสให้กับคนไทยในต่างแดนกันบ้างโดยเฉพาะที่มาเลเซียล่าสุดในทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้เขาก็มีการมอบบัตรประชาชนให้นะคะให้กับคนไทยไร้สัญชาติในมาเลเซียก็ข้ามฝากมาทำบัตรประชาชนแสดงความเป็นคนไทยโดยสมบูรณ์หลังจากผ่านการพิสูจน์ ดี เอ็น เอ ค่ะ ที่ห้องประชุมโรงแรมเคนติ้งอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสกลุ่มคนไทยที่ยังไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนเข้าตรวจสอบรายชื่อแล้วก็ถ่ายรูปเพื่อทำบัตรประชาชนภายใต้โครงการที่ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้บูรณาการความร่วมมือกับสถานกงสุลใหญ่ณเมืองโกตาบารูกรมการปกครองแล้วก็สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ดำเนินการแก้ไขปัญหาบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎรหรือคนไทยไร้สัญชาติในประเทศมาเลเซีย พลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการสอบต.ก็บอกนะคะว่าทางสอบต.เนี่ยดำเนินกิจกรรมดังกล่าวมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ภายหลังสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงห่วงใยแล้วก็มีพระดำรัสให้สอบต.รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลประชาชนที่อยู่ตามแนวตะแคบชายแดนโดยในขณะนี้ค่ะมีผู้เข้าร่วมตรวจ ดี เอ็น เอ แสดงตัวตนว่าเป็นคนไทยแต่อาศัยอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านในจำนวน สามร้อยห้าสิบสาม คน
อืม
แล้วก็คนไทยที่ยังไม่มีสถานะในพื้นที่ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยกว่า สองพันสามร้อย คนค่ะ
ด้านผู้เข้าร่วมกิจกรรมค่ะนางสาวซาวาเฮแล้วก็นางสาวโนไซนีอาเวกุจิก็ได้บอกนะคะว่าดีใจค่ะที่ประเทศไทยเนี่ยดูแลดีมากเพราะว่าพี่น้องของตนในส่วนใหญ่เกิดในประเทศมาเลเซียซึ่งการได้บัตรประชาชนใบแรกในวัยสามสิบเก้าปีก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์นะคะจากนี้ไปค่ะก็จะเป็นคนมีตัวตนหรือพูดได้ว่าเป็นคนไทยโดยสมบูรณ์นะคะความหวังที่จะเข้าโรงพยาบาลก็คือไม่ต้องจ่ายเบี้ยก็เป็นจริงแล้วค่ะพี่โอ
อืม
นายภาสิทธิ์จุฑาพุทธิกงสุลใหญ่ณเมืองโกตาบารูก็ได้บอกค่ะว่ากงสุลค่ะได้สั้นโจดำเนินการเพื่อสำรวจเก็บตกประชาชนคนไทยที่ไม่มีทะเบียนราษฎรนะคะซึ่งเป็นความท้าทายในการค้นหาเนื่องจากว่าประชาชนส่วนใหญ่ค่ะก็อยู่ในพื้นที่ห่างไกลนะคะบางครอบครัวเนี่ยนะทำงานอยู่ในสวนยางพาราก็เลยต้องมีความพยายามเข้าถึงให้ได้มากที่สุดนะคะทางนี้เนี่ยก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับหน่วยงานราชการทางในและก็ต่างประเทศนะคะว่าจะพร้อมดูแลประชาชนคนไทยเนี่ยให้ดีที่สุดค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสวัสดิการหนึ่งที่ ประเทศไทยนะคะมีให้กับคนไทยถึงแม้ว่าจะอยู่ในพื้นที่ต่างถิ่นเกิดในพื้นที่อื่นนะคะแต่ถ้าเป็นคนไทยก็มีสิทธิ์แล้วก็สวัสดิการเท่าเทียมกับบุคคลอื่นๆนะคะก็ถือว่าได้เป็นคนไทยโดยสมบูรณ์เรื่องของสวัสดิการของรัฐต่างๆก็จะได้รับเท่าเทียมกับคนไทยคนอื่นๆด้วยค่ะ
ค่ะ ต่างแดนใช่ไหม อืม ใช่แล้วค่ะ มัน นี่เหมือนอย่างคุณซาวาเฮแล้วก็โนไซนี่เนี่ยนะก็บอกว่าดีใจนะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นคนไทยโดยสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
อืม ใช่ค่ะ